การใช้ Note ที่อยู่ใน Mac นะครับ Note ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับกับ ที่อยู่ใน iPad iPhone นะฮะเราเห็นสีเห็นหน้าตาเราก็จำได้นะครับว่าการใช้มันก็เป็นในทำนองเดียวกันนะครับ ที่มีมันมีประโยชน์ก็คือว่าในส่วนที่ ตรงนี้เราสามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ได้นะครับอย่างเดี๋ยวผมจะสร้างอันใหม่นะครับเช่น พอเราจะทำเรื่องใหม่ขึ้นมาจะรวบรวมเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันอย่างเช่นตอนนี้เป็นเรื่องพระไตรปิฎกศึกษาอย่างนี้นะครับ พระ ไตรปิฎก ศึกษานะครับปุ๊บเราก็ได้กลุ่มนี้มานะครับตอนนี้เราก็จะเอาข้อความเข้ามาเก็บไว้เวลาเราศึกษาอะไรเนี่ยเราก็ นะครับ นี่เราไปเอาจากอินเทอร์เน็ตมานะครับนี่ชมรมพระไตรปิฎก นะครับอาจารย์รังสี นะสมมุติเรามีข่าวนี่ครับข่าวการเปิดรับสมัครนิสิตระดับบัณฑิตศึกษาลงหนังสือพิมพ์โลกวันนี้เราอยากจะเก็บข้อมูลอันนี้ไว้เราก็ ลากนะครับเหมือนลากปกตินะครับ ให้เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้แล้วกด Command C เหมือน Control C นะครับใน Mac นี่ก็คือ Command C นะครับเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ <coughs> ที่ Note อันนี้นะครับ แล้วเราก็มาเพิ่มหัวข้อตรงบวกข้างล่างนี้นะครับบวก ปึ๊บแล้วเราก็ Control ก็คือ Command V เนี่ยปึ๊บแปะเลยเห็นไหมครับมันก็ขึ้นมา เสร็จแล้วเรานี่เราก็เก็บได้หนึ่งแล้ว นี่ถ้าเราจะเอาอีกนะครับเราก็ไป สมมุติว่า อ่า อันนี้จากไทยรัฐ นะครับ ข่าวจากไทยรัฐ หรือว่า <coughs> บันทึกเทป อันนี้นะครับ บันทึกเทปรายการเยาวชนก้าวหน้าเราอยากจะเก็บไว้แล้วก็ ปุ๊บนะครับได้แล้ว Control อ่า Command C นะครับเสร็จแล้วเราก็ มาที่ Note แล้วเราก็ตรงนี้นะครับเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็ Command V นะครับเนี่ยก็จะเราก็จะเก็บตอนนี้เวลาเราดูเนี่ยมันก็มันก็ดูง่ายนะครับเห็นไหมสมมติถ้ามีเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนฟึบฟึบเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยนะฮะ แล้วถ้าเราจะส่งไปเมลไปอะไรนี่เรากดตรงนี้ปั๊บก็อีเมลได้นะครับ ก็มันก็จะสะดวกนะครับแล้วนี่ สำหรับอันนี้เป็นภาษาบาลีบ้างนะครับโหมดบาลีอันนี้ ผมก็เก็บมานะครับครั้งที่ห้าครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดวันนี้จะเก็บอันนี้นะครับเรากลับไปดู อันนี้ชมรมบาลีบ้างนะครับชมรมบาลีของอาจารย์สมภพนะครับตอนนี้ผมอาศัยท่านนะครับ ในการเรียนบาลีอ่าเนี่ยผมก็ วันนี้ผมอ่านไปแล้ววันนี้นะครับก็เก็บรวมรูปอีกสามนี่นะครับ ก็ Command C นะครับแล้วก็เอามากดตรงนี้ก็ได้ Note นี่ นะครับมันก็จะมาที่ Note นะครับแล้วเราก็ บวกเข้าไปนะครับ Command V ปึ๊บนะ นะเราก็สามารถที่จะจะมาอ่านทบทวนนะครับถ้าอยากจะดูเต็มๆหรือเปลี่ยนไซส์อันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือคือ คือก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดนะครับแต่ตอนนี้เราเรา เอาให้เห็นเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้ เอกสารนี้อยู่ใน iPad นะครับก็สามารถทำได้ซึ่งโดยสะดวกเลยเราพกไปไหนได้ตลอดอันนี้ก็ไว้จะ แสดงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ